สติปัญญาศรัทธาความเพียรเนี่ย ต้องหมุนกันเป็นเกลียวเลย บาดฐานในความพอใจ ในการที่จะทำความพอใจในการที่จะพาตัวเองออกจากทุกข์ คือบาดฐาน พื้นฐานต้องมีความพอใจ เป็นพื้นฐาน ตายพูดง่ายเลยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาก็ ตายหนักกว่านี้เอาวะ แต่ตายตอนภาวนานี่มันก็ดีกว่าตายตอนไม่ภาวนาแล้ววะ เห็นไหม มันจะมีกำลังใจขึ้นมาเลยทีนี้ กำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ของนักภาวนาถ้าขาดกำลังใจไปแล้วนี่ทำอะไรก็ไม่รุ่ง ทำอะไรก็ไม่ทน สู้มันนะ มีอีกไหมแม่ชี
แม่ชีอยากถามอีกไหมคะ อาจารย์ขออนุญาตถามจากทางบ้านนะคะ คุณณัฐสิทธิ์นะคะ มีคำถามครับครูบา แฟนเคยทำแท้งกังวลใจว่าจะทำให้ทำกินไม่ขึ้นหรือเปล่าครับ